สิบ ลูกไม่ไว้หน้าคืนที่แมนซิตี้ประกาศศักดาใส่ทั้งลีก สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบอลมันส์ทันกระแส และวันนี้อยู่กับผมเติ้ลตบโต๊ะ ถ้าคุณคิดว่าแมนซิตี้เริ่มแผ่วคุณคิดว่าแชมป์เก่าเริ่มหมดไฟเกมนี้คือคำตอบเพราะแมนซิตี้ยิงไปถึงสิบประตูในเกมเดียวนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะแต่มันคือการปลุกปีศาจกลับมาอีกครั้งตั้งแต่นาทีแรกมันชัดเจนมากว่าเกมนี้ที่ซิตี้ควบคุมทุกอย่างไว้ในมือการครองบอลเหนือกว่าการเคลื่อนที่แบบเป็นระบบการไล่เพรสตั้งแต่แดนบนคู่แข่งแทบไม่มีเวลาคิดไม่มีเวลาจัดระเบียบและประตูแรกเกิดขึ้นทุกอย่างก็เหมือนเขื่อนแตก ยิงได้ความมั่นใจมาความมั่นใจมาเกมไหลเกมไหลสกอร์ก็ไหลตามสิบประตูไม่ได้เกิดจากโชคแต่มันเกิดจากสี่อย่างสำคัญ หนึ่ง ระบบของเป๊ปใครลงสนามก็รู้หน้าที่ต่อบอลตรงจุดเคลื่อนที่พร้อมกัน สอง ความกระหายนี่คือทีมที่ไม่รู้จักคำว่าพอแล้วยิงได้ยังจะเอาเพิ่ม สาม ความมั่นใจกลับมาจังหวะยิงที่ไม่ลังเลการจ่ายบอลไม่ลังเลทุกคนเล่นเหมือนรู้ว่าวันนี้คือวันของเรา สี่ คู่แข่งรับมือไม่ไหวเมื่อซิตี้เร่งเกมถ้ารับมือไม่อยู่เกมก็จบสกอร์นี้ไม่ได้ส่งสารแค่ถึงทีมที่แพ้แต่มันส่งสารถึงทุกทีมในลีกทีมลุ้นแชมป์ก็ต้องหันกลับมามองตัวเองทีมกลางตารางต้องเริ่มกลัวและทีมหนีตกชั้นต้องภาวนาให้ไม่เจอแมนซิตี้ช่วงฟอร์มแบบนี้เพราะแมนซิตี้ในโหมดนี้คือทีมที่หยุดยากที่สุดในยุโรปสิ่งที่น่ากลัวจริงๆไม่ใช่ตัวเลขบน scoreboard แต่คือซิตี้ยังไม่ถึงจุด peak ซิตี้ยังมีตัวหลักบางตัวพักอยู่และซิตี้ยังเล่นเหมือนทีมที่หิวแชมป์นี่คือสัญญาณของทีมที่รู้ว่าฤดูกาลนี้พลาดไม่ได้อีกแล้ว คืนที่แมนซิตี้ยิงประตูสิบลูกมันอาจเป็นแค่หนึ่งเกมบนปฏิทินแต่ในศึก เอฟ เอ ครับมันคือคืนที่ทุกคนต้องถามว่าถ้าแมนซิตี้ติดเครื่องแบบนี้ใครจะหยุดเขาได้ เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันขึ้นมานะครับก่อนจากกันไปครับขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน เก้าสิบ นาทีด้วยนะครับเพราะฟุตบอลเป็นเรื่องของ เก้าสิบ นาที